สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ BeeVachira นะคะ บีนะคะ อาศัยอยู่ที่อเมริกาค่ะ รัฐโอไฮโอค่ะ เศรษฐกิจในอเมริกาสมัยนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะไปในทิศทางลบนะคะ หลายๆคนในอเมริกาก็จะเริ่มหาอาชีพเสริมนะคะ บีก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ต้องการมีรายได้เสริมเพื่อมาช่วยค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวค่ะ อาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่สามารถเป็นอาชีพเสริมให้กับครอบครัวได้อย่างดีเลยค่ะ ก็คืออาชีพ Reseller นะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ Reseller คืออะไร Reseller ก็คืออาชีพขายของมือสองนี่เองค่ะ Ebay นะคะ ก็เป็นเว็บออนไลน์นะคะ ที่เราสามารถขายของมือสองออนไลน์ได้ค่ะ บีเป็นสมาชิก Ebay ตั้งแต่ปี สองพันหก นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนซื้อมากกว่าคนขายค่ะ เริ่มมาขายจริงๆจังๆเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็เริ่มจากขายของที่มีอยู่ในบ้านค่ะ สินค้าส่วนใหญ่ที่บีขายบน Ebay นะคะ จะเป็นพวกเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า แล้วก็ของใช้ที่เรามีอยู่ในบ้านแล้วเราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ บีก็จะเอามาถ่ายรูปแล้วก็ list ขายบน Ebay ค่ะ นอกจากว่าบีจะขายของที่มีอยู่ในบ้านแล้วนะคะ บีก็เป็นนักช็อปตัวยงเลยนะคะ ในอเมริกานะคะ จะมีร้านขายของมือสองที่ทุกคนรู้จักนะคะ คือร้าน Goodwill ค่ะ ร้าน Goodwill นี่บีจะไปอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะคะ แล้วแต่ว่ามีเวลาว่างไปตอนไหนนะคะ วันนี้บีก็จะเอาของที่ซื้อมาจาก Goodwill นะคะ มาให้ดูว่าบีซื้อมาในราคาเท่าไหร่ แล้วก็ขายไปราคาเท่าไหร่ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนะคะ บีไปร้าน Goodwill มาค่ะ แล้วก็ซื้อของมานะคะ อันนี้ได้มาเดรสนะคะ เดรสยาวนะคะของ Tommy Hilfiger นะคะ ร้าน Goodwill นะคะ มันจะมีโปรแกรมนะคะสำหรับนักช็อปนะคะ อาทิตย์ที่เราที่บีไปนะคะ สีเหลืองจะเป็นสีที่เขาลดราคาครึ่งราคานะคะ ก็ซื้อมา หกเหรียญแปดสิบแปดเซนต์นะคะ ก็ครึ่งราคาก็ประมาณสามเหรียญห้าสิบ สามเหรียญสี่เซนต์ สามเหรียญสี่สิบนะคะ อันนี้ผ้าคอตตอนนะคะ บีคิดว่าน่าจะขายบน Ebay ได้ประมาณตัวละ ยี่สิบสี่เหรียญนะคะ ต่อไปก็จะเป็นที่หาเจอนะคะ อันนี้แบรนด์นิวยังใหม่อยู่เลย มียังมีป้ายราคาบอกนะคะ ป้ายราคานะคะของ Banana Republic ของ Banana Republic นะคะ อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงสำหรับใส่ทำงานนะคะ ซื้อมาประมาณสามเหรียญนะคะ น่าจะขายได้ประมาณ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบเหรียญนะคะ ตัวใหม่ อันนี้ใหม่ น่าจะขายได้ดีค่ะ อีกตัวหนึ่งก็เป็น ยี่ห้อของ Who What Wear นะคะ อันนี้ขายในห้าง Macy's ที่อเมริกานะคะ ก็ค่อนข้างจะแพงอยู่เหมือนกันนะ เป็นแบรนด์ราคา medium นะ ไม่ไม่ไม่ใช่ high-end นะคะ ก็ขายอยู่ที่ Goodwill ประมาณ ห้า เหรียญ ห้าเหรียญสิบเอ็ดเซนต์นะคะ บีซื้อมาครึ่งราคาก็ประมาณ สอง เหรียญกว่า น่าจะขายบน eBay ได้ประมาณ สิบแปด สิบเก้า เหรียญนะ เออ อีกตัวหนึ่งนะคะก็เป็นเดรสนะคะ จาก Banana Republic นะคะ ยี่ห้อนี้ก็ค่อนข้างดีนะคะ ในอเมริกาเป็นแบรนด์ระดับ medium นะคะ ไม่ค่อย high-end เนาะ แต่ว่าบีจะชอบเพราะว่ามันเป็นราคาที่เราเอื้อมถึงได้นะ แล้วอันนี้เป็นตัวที่เขาขายมือสองที่ Goodwill นะคะ ก็ราคา หก เหรียญ หกเหรียญแปดสิบแปดเซนต์โอเค บังเอิญว่าไอตัวนี้ต้องซื้อเต็มราคา เพราะว่ามันเป็นป้าย tag สีฟ้า แต่ว่าด้วยความชอบเราก็เลยซื้อมานะ เออ สภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ เหมือนเขาใส่แค่ครั้งเดียวแล้วเขาก็เอามาบริจาคเลย ถ้าขายบน eBay นะ ก็น่าจะตกอยู่ตัวละประมาณ ยี่สิบเก้า เหรียญ สามสิบ เหรียญนะคะ แต่ว่าบีชอบก็จะเก็บไว้ใส่เองนะคะ ตัวนี้คงไม่ขาย อีกตัวหนึ่งก็เป็นของ Gap นะคะ ที่บีหาเจอ อันนี้ได้มาจาก Goodwill Bin นะคะ ตัวละประมาณ Goodwill Bin ก็จะขายของตามน้ำหนักของสินค้านะคะ อย่างขายเป็น หนึ่งจุดสองเก้า เหรียญต่อพาว บางที่ก็จะขายเป็น หนึ่งจุดห้า เหรียญต่อพาว ก็ตัวนี้ก็จะน่าตกอยู่ประมาณ แปดสิบห้า เซนต์ถูกนะ ถ้าขายบน eBay ก็น่าจะขายอยู่ได้ราคาอยู่ประมาณ สิบสี่ เหรียญเก้าสิบเก้า เซนต์โอเคไหมทุกคน ราคาป้ายนะคะ สามสิบเก้า เหรียญใหม่นะคะ พร้อม tag สามสิบเก้า เหรียญ New with tag อีกตัวก็เป็นของ แอล แอล บี นะคะ เสื้อของ แอล แอล บี เนี่ยจะเป็นเสื้ออ่าเนื้อผ้าดีนะคะ ที่อเมริกา อันนี้ซื้อมาให้ลูกสาวนะคะ ราคาก็อยู่ประมาณ ห้า เหรียญสิบเอ็ด เซนต์ซื้อมาได้ครึ่งราคาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นของลูกชายนะคะของแลนดอนยังใหม่อยู่เลยนะคะ New with tag ราคาตามป้ายนะคะ ราคา สามสิบแปด เหรียญ แต่ว่าราคา Goodwill นะคะ ห้า เหรียญหกสิบหก เซนต์บีซื้อมาได้ครึ่งราคาเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ได้ขายบน eBay นะคะ จะเอาไปให้ อันนี้ให้ลูกใส่ค่ะ อยู่ที่บ้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของโคลัมเบียนะคะ เป็นกางเกงสำหรับเล่นหิมะนะคะ ของผู้ชายนะคะ อันนี้ได้มาจาก Goodwill Bin นะคะ ก็เอามาทำความสะอาดนิดหน่อย ก็คิดว่าน่าจะขายบน eBay ได้ประมาณ eBay นะคะ ตัวละประมาณ สามสิบเก้า เหรียญนะคะ ตัวนี้บีซื้อมาประมาณอ่าประมาณ สอง เหรียญถึง สาม เหรียญนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นนี้บีได้มาจาก Goodwill Bin นะคะ เป็นชิ้นที่ดีใจมาก เพราะไม่คิดว่าจะได้มา Goodwill Bin นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่บีไปซื้อของนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้านะคะ บีจะทำคลิปมาลงให้ดูนะคะ ว่าบรรยากาศของ Goodwill Store แล้วก็ Goodwill Bin เป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะว่าชิ้นที่บีได้นี่เป็นอะไร คือ Coach นะคะ เป็นกระเป๋าสำหรับใส่เครื่องสำอางหรือว่าใส่อุปกรณ์ แชมพูสบู่อะไรพวกนี้นะคะ เวลาเราเดินทางนะคะ สภาพยังใช้ได้เลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นโค้ชรุ่นเก่านะคะ แต่ว่าสภาพยังดีอยู่เลยค่ะ แล้วก็จะมี hang tag ก็คือ Coach tag นะคะ แล้วก็เห็นไหม แล้วก็เราจะรู้ได้ยังไงว่าโค้ชของจริงหรือของปลอมนะ เราต้องมาดูรหัสข้างในนะคะ ว่ามันมีรหัสให้เรา search ได้หรือเปล่า แล้วก็ไป search เปรียบเทียบดูว่าเป็นของจริงหรือของปลอมนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันว่าเป็นของจริงหรือของปลอม อันนี้ซื้อมาอยู่ประมาณสามเหรียญนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าบีจะมาลงให้ดูว่า บี list ขายอยู่บน eBay ราคาเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมนะคะ ช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ ขอบคุณ